สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่ Sausalito ที่นี่มีอะไรน่าสนใจมากมาย ตามพวกเรามาเลยครับ
Mammal Center Yes sir.
Marine Mammal Center. Marine.
That that หลบ
นี่ตัวจริงนะ
โมกูฟี่กูฟี่หลับอ่ะอ่ะ Yes sir.
Welcome to the Marine Mammal Center. All visitors must answer no to the following health self-screen question.
Wait, what? Fever or chill ครับ
ที่ Marine Mammal Center เปิดให้เข้าชมฟรีนะเพื่อนๆ แต่ต้องเช็ควันเวลาให้ดี เพราะว่าบางวันเขาอาจจะปิด ที่นี่เป็นมูลนิธิคอยช่วยดูแลสัตว์น้ำป่วยแบบแมวน้ำ
Oh, total pattern.
ดูตอนที่พวกเรามาสิ มีสัตว์ป่วยอยู่ตั้งร้อยสิบเอ็ดตัวเลย
This is patients that you will not see, uh, be able to see upstairs. So we have two threatened species. That's a release. Um, but we have two threatened species on site today. We've got the southern uh, sea otter here, and then we've got a Guadalupe fur seal in here with um, a California sea lion. And then these are harbor seal pups. Again, you won't be able to see them. You're only gonna see the northern elephant seals upstairs. Yeah. Well, we always, we always need volunteers. So let me grab your card up here, but um,
มีเจ้าหน้าที่คอยให้ความรู้และคำแนะนำสถานที่ตลอดทางเลย เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นอาสาสมัครมาทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์ทั้งนั้นเลย
Wow.
ที่นี่แบ่งเป็นโซนๆ มีโซนอนุบาล มีสระว่ายน้ำขนาดเล็กสำหรับฝึกว่ายน้ำด้วย
Just a small pond.
เขาจะเลี้ยงดูจนกว่าหายจากอาการบาดเจ็บแล้วปล่อยลงสู่ทะเลดังเดิม
มันเสียงมัน
เสียงสัตว์ร้องดังไปหมดเลย แต่โชคดีตั้งอยู่บนเขา คงไม่มีใครได้ยินเสียงรบกวนมั้ง
เป็นไง
เออ
เขามีคนที่มี volunteer มาทำงานที่นี่ด้วยนะ เป็นช่วยแบบว่า mammals โอเค
ใช่ แต่ว่าต้อง commitment เนี่ย อย่างที่บอก ไม่รู้ตอนนั้นบอกบอกบอกเอ๋หรือบอก
ต้องอยู่ ใช่ไหมที่บอก
อ่าฮะต้องอยู่หนึ่งปี
ต้องกี่ one year
ที่นี่มีติดแผงโซลาร์เซลล์เต็มไปหมดเลย เพื่อประหยัดพลังงาน และเป็นพลังงานสะอาดอีกด้วยนะ
เขาก็ต้องมาฝึกงานที่แบบว่า relate กับ
โซลาร์เซลล์ปะ
อ่าฮะ
เออมันฟังนึงนึง
relate อ่ะเขาไม่ไม่สามารถเหมือนกับว่าไปทำอย่างอื่นอ่ะ ก็คือต้องต้องเก็บ experience พวกนี้ไว้เยอะๆ เกี่ยวกับเกี่ยวกับ vet อ่ะ
พี่พี่ต้องใส่ถุงมือจริงเหรอลูกมันไม่หนาวขนาดนั้นป่ะ
ลง ไม่รู้อะ
ไรเดอร์เหรอ
ไม่รู้ว่าวันนี้เอาไว้เฮียก็ใช้
ใส่ก็ดีนะโอเค
ส่งของเหรอ เฮ้ย
อยากเข้าปาก
ส่งของ
เนี่ยดูดูดู
ใช่แหละ
ตรงนี้เป็นป้ายที่เขาเขียนไว้ว่าอะไรหรอก
เออแบบแต่ละตัวเป็นสาเหตุอะไร
อ๋อ แต่ละตัวเป็นเฮ้ยมี starvation ก็คือ หิว kidnap kidnap คืออะไรอ่ะ
เริ่มจับ
โดนจับเหรออ่าก็มาอยู่ที่นี่เนาะ
สัตว์บางตัวโดนทำร้ายหรือโดนจับมา หรือบางตัวก็อดอาหารที่นี่เขาก็รับเลี้ยงไว้หมดเลย
จะมีใครกันนะคิดแนบแมวน้ำ
อ่าเราดูดูดูอาวิน
เกณฑ์นะ
ไปถ่ายรูปกับสิงโตทะเลกัน
อันนี้คืออะไรเราตาย
ถ่ายรูปกับสิงโตทะเลกัน นู่น
โอ้ตัวนั้นเหรอเออเออไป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 ตัวใหญ่ไหม
ของจริงไซส์นี้เหรอ เล็กกว่าจะเล็กกว่านี้
เอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ช้างน้ำนี่ช้างน้ำเปล่า
มันชื่อว่าเอลโบอ่ะ
นี่ช้างน้ำเปล่า
มันชื่อว่าเอลโบเนี่ยแหละ
Elephant seal เออ
เอลโบมันแบบ
ช้างน้ำตัวจริงตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
คือชื่อในหนังอ่ะ
ที่นี่กว้างใหญ่มากๆ ตั้งอยู่บนภูเขา ด้านหลังเป็นวิวภูเขาด้านหน้าเป็นทะเลสวยมากๆเลย
รถแปะคันไหนนี่
มาสด้าไฟว์
ก็ไม่รู้นี่
มีรถสีขาวอันนึงอะเปิด
มาไป
ไรเดอร์ไรเดอร์
ไฟอยู่ไม่ใช่เหรอรถแปะ
มามาขั้นไหน
รถแพะเหรอ
เปิดเลยค่ะ
มันมีสองอันนะเหมือนกันเป๊ะเลย
ไม่เหมือนอันขวามือสิคะขวามือ
ขวาเหรอ
เอาแต่ถ่ายรูปให้ลูก
แปะ
เนอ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 
แปะตัวเท่าวาน
อาวินกับมามาเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวที่ขอถ่ายต่ออีกนิดนึง
แปะรถแปะเปิดไฟอยู่เปล่า
ไม่ไม่ไม่
รู้มันไม่เหมือนกันกัน
ไปเราไปดูตรงเฮ้ยตัวนั้นไอเขาเขาลูกนั้นมันเหมือนกับมันเป็นอ่าว
ขี้ เหมือนขี้หมา
ที่หมาเหรอนี่เหมือนสุด ไปดูเขาให้อาหารกัน นี่ไงเขาให้สมัครเป็น volunteer เขาให้สมัคร volunteer เนี่ย
ที่นี่มีสถานที่ฝึกงานสำหรับอาสาสมัคร ผู้ที่อยากเตรียมตัวเป็นสัตวแพทย์ด้วย มีห้องฝึกเตรียมอาหาร มีห้องรักษาพยาบาล พี่ๆเขาก็ทำงานกันอย่างตั้งอกตั้งใจมากเลย
เออ
Ultrasound to the heart อ๋อ
หัวใจหัวใจ
ใจเต้นอยู่ค่ะ
อามีเคยใช้หูฟังไหมลูก
ผมผมว่าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หูฟังไม่มีเนี่ยสงสัยต้องเอาหูฟังมาจากตอนนั้นมั้งคะเอ็กซเรย์
Broken bone เมื่อกี้แตะตรงไหนโอ้ขามันเหรอ
หาง
อ๋อ มันมีมันมีที่ขามีขาอีกเหรอไม่ใช่ขา
โอ้
ที่ขามีกระดูก
พวกพี่ๆบางคนที่เป็นอาสาสมัครก็มาทำหน้าที่คอยเป็นไกด์ แนะนำรายละเอียดต่างๆของที่นี่ ตอบข้อสงสัยและข้อซักถามอีกด้วยนะ
Questions about that, just let me know. I'll be floating around today.
ออกจาก Marine Mammal Center ไปไม่ไกล พวกเราก็จะถึง Point Bonita Lighthouse Trail เป็นกิจกรรมเดินทางไกลระยะสั้นประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หกสิบสอง เมตร เท่านั้นเอง
เขาเรียกว่าอะไรไหมเขาเรียกว่า
สังเกตสิ
Jackrabbit
แจ็คแล้ว
เอ่อเดี๋ยวไปไหน
อุ้ยพอดีเลยอยู่ด้วยกันเลยสามสีเลย
พลังที่แท้จริงของพวกเราน่ะ แกจะได้เห็นตอนนี้ล่ะ แปลงร่างกันเลย
ใช้เวลาในการเดินทางไม่นาน ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง lighthouse แล้ว แต่พวกเราจะบอกว่าตลอดระยะทาง trail นี้สวยมาก สามารถมองไปไกลๆถึงสะพานโกลเด้นเกตด้วยนะ
ที่นี่ที่ไหนก็สวยไปหมดอะเนาะจะว่าไป
นี่กิ่วแม่ปลาหรือเปล่า
แต่เปิด จี พี เอส
อาวินชอบที่นี่มาก ลมแรงอากาศเย็นสบาย ได้เดินไปกับอาแปะอาอึ้มสนุกมากๆ ดูสิ เอลินเกาะติดอาแปะ ไม่ปล่อยเลย
เนี่ยปีนเขาขึ้นไปกันไหม
โอ้ยกล้า
กล้า
เนี่ยมีคนหนึ่งปีนอยู่
เข้าไป ยังกล้าปีนเขาขึ้นไปปะ
ยังไม่ได้มา คนก็บอกว่ารีบรีบวิ่งเข้าปิดประตู
โอ้
ไม่ใช่แมวน้ำมันคือนก
ไม่รู้อ่ะจะเรียกว่าไง
มองดีๆมันเป็นนก
มันทำรั้วแค่เตี้ยมากเลยนะเดี๋ยวมันไม่แขกควรจะปีนข้ามเลยอยากไปก็ไป
แม่ ขี้เกียจเดินกลับ พอแล้วไม่เดินแล้วนะ
ต้นไม้ขึ้นอีกต้นหนึ่ง
ขี้เกียจเดินกลับไหม
เออวิ่งก็ได้วิ่งกลับ
วิ่งกลับ
นี่ขี้เกียจ
กระโดดก็วิ่ง
ได้เดินฉี่ก็แปะ แปะเดิน แปะหมา
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียหาชื่อให้เก๋ก่อน เป็นอะไรอ่ะ
ทางตันแล้ว
พี่พงษ์ระวัง
เปิดปิด
เนี่ยดูนี่นะ
อ๋อหรือว่าเขามีเป็นเวลา
เที่ยงครึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวรอได้ก็ครึ่งชั่วโมงถ่ายรูป
มันเดย์เปิดด้วย
ลองดูวิวที่นี่สิเพื่อนๆ สวยงามมาก
The people who built it were from the East Coast. And the fog in the East
มาม้ากับอาอึ้มคุยกันเพลินเลย พอลอดอุโมงค์ตรงนี้ก็จะถึง lighthouse แล้ว ที่นี่เป็นประภาคารเก่า แต่ยังใช้งานอยู่ และยังคงเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวด้วย แต่เพื่อนๆต้องเช็ควันว่าเขาปิดหรือเปิดนะ และปิดกี่โมงด้วย เพราะว่าแต่ละช่วงเดือนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับสภาพลมฟ้าอากาศ ภายในเป็นกึ่งพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ที่มีเกมตอบคำถามอยู่ด้วยนะ คำถามก็คือที่ซานฟรานซิสโกมีปูชนิดอะไรบ้าง ใครตอบได้เยอะที่สุด จะได้รับของที่ระลึกจากเจ้าหน้าที่ด้วย แต่เราไม่รู้สักตัวหนึ่ง ช่วงเดินข้ามสะพานลมแรงมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ
ฮ่าลงมาแล้ว เย็นสั่นเย็นสั่น หน้าแห้ง
นะ
นานะอยู่เอามืออยู่ในแขนใช่ไหมโอ๊ยไม่ใช่อย่างนั้น
จะตีไปเหอะไม่รู้สึก
เกือบแล้ว
จะตีไปเหอะฉันไม่รู้สึกอะไรหรอกเนี่ย
อ่ะแปะ
เอ็น
เดดี้ลุยน้
ใครคะใคร
ใคร
ใคร
ทางเดินเขาก็ทำไว้ดีมากเลย ลมเย็นๆ พัดสบายๆ เดินไปเรื่อยๆ ไม่เหนื่อยเลย
ำแปะ
<laughs>
เหนื่อยนะขอนั่งก่อนแล้ว
ได้ กลับมารับพรุ่งนี้
ระวังให้อุ้มนะ อุ้มหน่อยไอ้แปะ
แต่ก็ไม่มีแรงแล้ว
พอลงจาก trail ข้างๆกันก็มีแบตเตอรี่สมิธกอเทร ตั้งชื่อตามเอ็ดวินกอเทร
แต่ว่ามันต้องเป็นวิวที่ดีมากว่าถึงจะตั้งตรงนี้มันมองเห็นหมด มันเป็นหลุมที่หนึ่งเลยคิดว่า ปืนปืนออกไปแล้ว แต่ยังไม่ใช่พื้นไม้เว้ย มันทำใหม่ว่ะ
อ๋อจะเป็นทางนี้หรือเปล่า
เนี่ยคือมันมองไกลไปเลยว่าตั้ง
แบตเตอรี่สมิธกอเทรใช้สำหรับทหารในการต่อสู้สงครามเม็กซิกันอเมริกันวอร์เมื่อปี หนึ่งแปดสี่เจ็ด น่าจะใช้เป็นแนวรบในการป้องกันข้าศึกที่เข้ามาทางฝั่งทะเลได้อย่างดีเลย ตอนนี้สภาพก็ทรุดโทรมไปมากแล้ว แต่วิวที่นี่สิสุดยอด พวกเราเห็นทีจะต้องกลับแล้ว เริ่มหิวแล้วล่ะ อาอึ้มกับอาแปะพาไปกินเบอร์เกอร์ที่หนาวอาวินชอบมากเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ทุกคนบ๊ายบาย